ทุกครั้งที่นั่งสมาธิลมหายใจหยุดนิ่งยุบหนอพองหนอหยุดนิ่งแต่ก็ยังมีสติควรทำไงต่อให้สภาวะ ที่อะไร ในสภาวะที่เจอ หลายคนเลยนะ สมาธิหนักมากเกินสติอ่อน ดังนั้นอาตมาก็บอกอย่างเงี้ยไม่ต้องเทศสูงเลยครับถ้าคุณสมาธิเยอะหรือไม่มีอะไรเพราะพวกนี้เขาไม่ได้ถามเรื่อง ปวดเลย มีแต่ฟุ้งซ่านทั้งนั้น นะสมาธิมันสูงกว่าสติ ดังนั้นคุณก็คลายดึงจงกรมให้เยอะๆมันจะได้ตื่นตัวสมาธิแบบตื่น แต่คุณนั่งเยอะคุณก็จะเป็นสมาธิแบบนี้แล้วก็จะไปหนอไม่รู้จะไปไหนต่อจะทำยังไงต่อ ปัญหาของสมาธิสูงคือคำนี้ พอถึงตรงนี้แล้วจะทำไงต่อ นะครับ เหมือนกันหมดเลยก็บอก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วคุณเดินจงกรมเยอะๆให้คิดคิดด้วย สติสมาธิสัมปชัญญะของคุณคุณจะได้ดึงปัญญาของคุณออกมาใช้ นะครับ และเทศกับโยมผู้หญิงก็จะขึ้นไม่ต้องเทศสูงเทศเทศสูงนี่โยมจะ ไปไม่เป็นแต่โยมผู้ชายเนี่ยรู้เลยวันนี้รู้เลยเนี่ย ถ้าใครจับทางเคยปฏิบัติได้รู้เลย นะครับ ขอสอบถามค่ะทุกครั้งปฏิบัติแล้วกำหนดพองยุบ ระยะหนึ่ง กำหนดจะหายมีแต่ ตัวรู้ กำหนดรู้หนอตัวรู้ก็หายบางครั้งรู้สึกตัวกำหนดพองยุบกำหนดได้ยังบ้างไม่ได้บ้างค่ะ อาตมาก็ช่วยโยมเนี่ย คือโยมดูลมหายใจแล้วพอลมหายใจแผ่วลมหายใจหายไปไปต่อไม่ได้เพราะตัวยึดมันหาย ดังนั้นแทนที่จะดูลมหายใจอาตมาบอกให้ดูการหายใจ คุณแปลคำนี้ให้ถูกนะครับ ดูลมหายใจบางทีมันละเอียดจนไม่มีลมหายใจแล้ว ดูการหายใจคือระบบหายใจทั้งหมดถึงไม่มีลมหายใจคุณก็จะรู้สึกว่ายังหายใจอยู่หายใจเข้าหายใจออก นะครับระบบหายใจมันทำงานอยู่แล้วครับแต่คุณพอเพ่งเยอะๆเนี่ย สติมันอ่อนมันก็สมาธิสูงลมหายใจมันจะละเอียดจะไม่มี ดูลมหายใจนี่มันจะเป็น จุดหน่วยหนึ่งของการหายใจ แต่คุณดูการหายใจนี่คือโล่งทั้งหมดคุณดูการหายใจเนี่ย คุณหายใจก็ได้ไม่หายใจก็ได้คุณยังมีตัวรู้อยู่คุณศึกษาจากไหนครับ ศึกษาจากยืนหนอ ยืนหนอไม่มีลมเลยแต่มีตัวรู้อยู่ หายใจก็ได้ไม่หายใจนี่คือการหายใจดูการหายใจ หายใจเข้า นะครับหายใจออกตามลมหายใจออก ยืนลงมา พอขึ้นยืนตามลมหายใจเข้านี่คือการหายใจไม่มีลมเลยนะครับมีแต่ตัว ตัวรู้สึก เข้าใจยังครับ ดูการหายใจกับลมหายใจคุณจะงงในงงภาคหนึ่งถ้าเผื่อฝึกสำนักอื่นมาเนี่ยคุณจะงงในงงฟังอาตมาคำนี้ไม่รู้เรื่องเลย นะครับ เนี่ยเยอะครับถ้าพอรู้เลยติดติดสมาธิกันมาเยอะ แล้วพอถึงจุดจุดหนึ่งแล้วไปต่อไม่ได้ไม่รู้จะไปต่อยังไง ทุกคนครับคุณคุณไปดูคลิปย้อนหลังมาได้เลยคำถามแบบนี้เยอะครับ รู้สึกตัวมั่งพองยุบมั่งพองพองพองยุบนะครับ แต่คุณรู้สึกพองยุบไม่ได้แล้วมันหายที่ท้องคุณมาที่ทรวงอก พัก เริ่มต้นใหม่ ตั้งลมหายใจใหม่เท่านั้นเอง นะครับวิธีแก้ถ้าคุณติดดูลมหายใจนะครับไม่ใช่ดูการหายใจ คุณต้องพักที่นี่แล้วก็ตั้งลมใหม่ แต่ถ้าคุณไม่ติดเรื่องลมหายใจแล้วมีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่ตัวรู้มันทำงานสติมันนำ นะครับดูการหายใจนี่สตินำนะคุณหายใจไม่หายใจแต่ตัวรู้การกำหนดอยู่กับฐานอยู่ คุณก็ต่อได้เลย ไม่ต้องหยุดพักเริ่มใหม่จนมันเคลิ้มจะ จิตอยู่ภายนอกมากอุปทานสูงปรุงแต่งมาก เลื่อนลอยมากคุณก็หยุดแล้วก็ตั้งลมหายใจใหม่ ไม่เหมือนกันทั้งสองคนนะครับ ดูลมหายใจกับดูการหายใจ ดูลมหายใจนี่ก็คือ สมาธิสูง เข้าสมาธิได้ง่าย แต่ตัวรู้ไม่มี ดูการหายใจนี่ลมหายใจก็ไม่ไม่ค่อยเคลิ้ม นะครับแล้วก็สามารถพักตัวเองได้ดี นะครับแล้วก็เริ่มต้นใหม่ นะครับ แต่ครั้งนี้มากำหนดได้รู้ตัวทั้ง ทั่วพร้อมตลอดเวลาจนครบเวลาเดินนั่งแบบว่าก้าวหน้าไหมคะถ้า ทำถูกหรือยังคะ ยังไม่มั่นใจเลย <laughs> เนี่ย นี่อีกตัวหนึ่งที่โยมผู้หญิงแบบทำถูกไม่มั่นมั่นใจเพราะนานๆจะได้ฟังทีแล้วบางบางบางครั้งในในรอบวันเนี่ยไม่ได้เทศตรงกับ สภาวะของโยมโยมก็ยังไม่ออก นะครับทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวบางครั้งเนี่ยจะฟังอาตมาไปเรื่อยๆเดี๋ยวจะออกในคำคำหนึ่ง แล้ววันนี้ได้แล้วสำคัญมากเลยเรื่องรวมสมาธิทรงสมาธิเรื่อง ลมหายใจกับการหายใจ นะครับ การนำการขอ